เทรนด์ใหม่ Ghost Kitchen Cloud Kitchen ไม่มีหน้าร้านก็รุ่งได้ รู้ไหมว่าทุกวันนี้ร้านอาหารกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เปิดร้านใหม่ไม่มีหน้าร้านเลย เพราะนี่คือยุคของ Ghost Kitchen หรือ Cloud Kitchen นั่นเอง ครัวที่เน้นทำอาหารเพื่อ Delivery เท่านั้นไม่ต้องมีที่นั่ง ลดต้นทุนค่าเช่า ค่าแรงขยายได้เร็ว สิ่งสำคัญคือ ครัวต้องมีประสิทธิภาพสูง อุปกรณ์ครัวต้องทำงานได้หลายฟังก์ชันในพื้นที่ที่จำกัด เหมือน Heinzelmann Chef-X หรือเตาอบ CombiOven คิดแบบเชฟ เทรนด์นี้คืออนาคตของธุรกิจอาหารยุคใหม่ แต่บริหารแบบสตาร์ทอัพ ไม่ต้องมีหน้าร้านใหญ่ ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าพื้นที่สูง แต่ก็สามารถเข้าถึงลูกค้าออนไลน์ได้ตรงและเร็วกว่าเดิม ทำไมทุกคนเริ่มหันไปทางนี้ หนึ่ง ลดต้นทุนคงที่เช่น ค่าเช่า ค่าพนักงานหน้าร้าน ใช้เทคโนโลยี บวกแพลตฟอร์ม Delivery มาส่งอาหาร ขยายแบรนด์ได้หลากหลายเมนู ภายในครัวเดียว ปรับตัวได้เร็วเมื่อตลาดเปลี่ยน และที่สำคัญขนาดตลาดเติบโตแบบก้าวกระโดด ตลาด Cloud Kitchen ทั่วโลกมีมูลค่า ใครเหมาะกับโมเดลนี้ นักลงทุน ร้านอาหารที่อยากลดความเสี่ยง ผู้ประกอบการที่อยากขยายแบรนด์โดยไม่ต้องเปิดสาขาใหญ่ พร้อมที่จะก้าวสู่เทรนด์นี้แล้วหรือยัง